เนาะ ให้ทงอยู่หลัง
สวัสดีครับผม
เขาเป็นแท้กูบ่ยากดอก
มื้อนี้ก็
อยู่เทิงเขาจะลงให้ฮอดน้ำมันเนาะ
สิมา
ฝั่งสระนี่ ไผสิลากฮอดกลาง
หากุ้งล็อบสเตอร์ไปกินครับผม เคยเห็นเขากินเมื่อกี้ครับ คือสิแซ่บครับ ก็เลย
อยากกินล็อบสเตอร์
สิมาหากุ้งล็อบสเตอร์กินครับผมมื้อนี้
ฮะ จะเบิ่งว่ามันลึกส่ำใด จะขึ้นเบิ่งว่า
มันสิคือบ่คือครับ เห็นเขากินก็แซ่บแซ่บ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำลายเหี่ยปก
มันมีวะกุ้งล็อบสเตอร์ ปลาแซลมอนอยู่นี่มีวะ
เขาก็เอานำน้ำนี่ล่ะ
แม่นบ่
เออ
มันอยู่นำน้ำคือกันนี่ล่ะ
เบิ่งเขากินบางหนึ่ง โอ้ เป็นตาแซ่บหลาย เฮามาหาเบิ่งมันสิมีบ่
แม่นแม่นแม่น เขาเอาไปเฮ็ดหยังวะ วาซาบิ
เออ เห็นเขากินวาซาบิ
ซาซิมิดิ
หมุนจับ
แม่นแม่นแม่นลองเบิ่ง
เอา
จับ
ลองเบิ่ง
หมุน
เขาก็มันกินเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
แม่น
เฮาก็อยากกินคือกันเนาะ
คืออยู่ คืออยู่
กุ้งล็อบสเตอร์
เออ
อันหม่องนี้คือสิมี
กุ้งล็อบสเตอร์ครับ
กุ้งนี่หมู่เฮาเลี้ยงเอาขี้ช้างนี่
ครับ อ๋อ
ผมจับมาปล่อยประมาณ 1,000 ตัวเมื่อสมัย
คือปล่อยมันนั่นเด้
ที่แล้ว
ลองเบิ่งมันสิได้บ่
พี่พงษ์ อีหลาเจ้าฮอดน้ำบ่
ฮอด ฮะ โอ้ หลังจากเฮาเสร็จภารกิจแล้วก็
นะครับ หลังจากครับ เสร็จภารกิจเอาช้าง เอากินน้ำกินหญ้าให้เข้าหลักเรียบร้อยครับ ก็หาอยู่หากินก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง
ลองเบิ่งครับ คือบ่
ครับ ลองเบิ่งก่อนครับ เห็นเขา
แต่กุ้งล็อบสเตอร์ไปกินจักหน่อย
เออครับ เห็นแต่เขากินเมื่อกี้แซ่บแซ่บ นั่งเบิ่งโทรทัศน์ โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลี เฮาอดใจบ่ได้ครับ มาหากินหาอยู่ก่อนครับ
เนาะ คือสิมีอยู่
มันคือสิมีอยู่ครับเนาะ
กุ้งล็อบสเตอร์ เออ
มีแท้ๆเลย เอ้า
โอเค บ่อยู่ดอก เขาว่ามี โอ้ มีฮอดปลาแซลมอนแล้ว มื้อนั้นได้โตสองโตแม่
โอ้ มีปลาแซลมอนอีก
แม่น
เอาบ่ได้กุ้งก็ได้ ปลาแซลมอนก็ยังดี
เออ คักเลยว่ะ
มา
ได้กินนำเขาบ่มื้อนี้
จังใดก็เอาได้เด้อ มานๆเด้อครับผมมื้อนี้
ประมาณจะได้ช้างก็มาให้กำลังใจเนาะ
บ่ โอ้ <laughs> ช้างก็อยู่ทางเทิงครับผม โอ้ ของแท้ครับ ยืนโยกหัว
ช้างแท้ทำไมช้างปลอมบ่
ครับ ช้างแท้เด้อครับนั่น บ่แม่นช้างปลอมครับ
บ่แม่นช้างรูปปั้นนั่นนะ
เอาเข้าเลย บ่องนี้แหละ ไปไกลมันออก
นี่บ่
เออ มานี่ก่อน
ขี้ช้าง ขี้ช้าง
ครับ เอามาหม่องนี้อีก มัน กุ้งนี่มันแล่นไวแท้ๆ ได้ โตมันใหญ่นำ
แม่น เอามือเด้
เคยเห็นแต่นำโทรทัศน์
หมุนมา
มันหนีบบ่วะ
ลองเบิ่งเร็วๆๆๆ
มันหนีบบ่
เขาว่าคันอยากฮู้ว่าหนีบบ่หนีบว่าเอาลิ้นแตะเบิ่งเขาว่า
เอา นี่คือบ่ เอา จวด เอา คักเว้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา เอาต่ำๆหน่อยแม่ เอา ยก ยก เออ ไปเบิ่ง
คืออยู่ คืออยู่ อ๋อ คือมีแต่กุ้งฝอยวะ
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น คืออยู่ครับผม บังนี่
บ่แม่นล็อบสเตอร์นะครับ ฝอย
มีแต่กุ้งฝอย
เฮ้ย ใส่กุ้งล็อบสเตอร์
ล็อบสเตอร์คือบ่มีบัดนี้
โอ้ย
โอ้ ตัวมาเฮาแล้วนี่
ได้ปลาแซลมอน
เห็นเขาเฮ็ดจังซี่เอง
แซลมอน
เขาคือได้วะ
แซลมอนนี่แซลมอน
มันก็ตั๋วหมู่เฮาบ่
มีแต่ปลานิลแม่ โอ้
โอ้ โทรทัศน์จะได้ฮู้ตั๋วคนวะ
โอ้ คือเราจะไปเชื่อเด้อ ไปเชื่อบัดนี้
คือมีแต่ปลานี่ กุ้งล็อบสเตอร์คือบ่มี
มีดอกกุ้งล็อบสเตอร์ มีแต่กุ้งฝอยนี่ละ
ปาด
อันนี้ก็เอาไป
เห็นแต่นำโทรทัศน์ เขาเฮ็ดเขาลากจังซี่เอง ว่าแต่สิมี
แม่น โอ้ย มันลากให้เบิ่งเนาะ
เนาะ เขาไปลากหนองใดเนาะ
หนองอยู่บ่ได้วะ
โอ้
แต่บ้านเฮาบ่หนองนั่น
เนาะ เขาไปลากหนองใดกันเนาะ
โอ้
เอา ส่ำนี้ก็เอาไป นี่ก็บ่ได้
ไป บ่ได้ก็ล็อบสเตอร์ดี
กี่เดียวครับ
แต่กุ้งฝอยก็ยังดี
เอา ได้กุ้งฝอยก็เอาครับ อยากกินกุ้งใหญ่ๆก็บ่ได้ครับ มีแต่ลูกมันวะ ลูกล็อบสเตอร์บ่นี่ แม่มันไปทางไหน
อ๋อนี่ โอ้ย บ่มีปลาแซลมอนดอก มีแต่ปลานิลพอดี
อ๋อ อ๋อ ปลาหยังก็เอาไปซั่น อาจจะมันอยู่รอดคืนนี้ก่อน
มันแซ่บบ่ฮะ ปลาแซลมอนมันแซ่บบ่
โอ้ย เคยเห็นเขากินนำโทรทัศน์ก็เขาคืออยู่เด้
มันคือปลาซิวบ่วะ
จักแล้ว
เออ มันคือปลาซิวบ่
บ่เคยกินเนาะ เห็นแต่เขากินก็เลยมาลากเบิ่งเนาะ คันบ่ได้กุ้งก็ได้ปลาแซลมอนก็ยังว่า
เขาหาอยู่น้ำหม่องหนองได้ มันยังได้
น้องบี
ครับ มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากเสร็จธุระการงานยามมื้อแลงครับ
เอาช้างเอาหยังผูกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ออกมาหากินเด้อครับ
ครับ นี่ มีคนจ่อยกับคนอ้วนครับ เขามาลาก มาลองลากเบิ่งครับนี่
มันจังบาลานซ์กัน
ครับ มันจังบาลานซ์กัน
มันจังได้ดีครับว่าซั่น คนเฒ่าว่าหมานก็ว่า
โอ้ ของแท้เลยครับผู้นี้ครับ ผู้นี้ก็มันจักสักอีหยังมาครับ ดัดเบิ่งลายบ่ออก สักมาใหม่ๆ พ่อแม่พี่น้อง ไอ้หนุ่มแขนซ้าย ลายเสือ
มันลายเสือแท้บ่ ได้เสือจากขาแล้วนับเบิ่งขา เบิ่งเสือจากขาแล้ว
เนาะ
ฮะ เสือจากขาน่ะ
ลากขึ้นมาเทิงอีกโคก มึงยังมา บีอ่ะ
ไปสักรูปปลาดุกมันผิดพลาด
โอ้ มึงยับมาฝั่งอีกนะ มันอยู่เลาะฝั่ง แม่นบ่วะ
โอ้ มันลง
โอ้ มันอยู่นั่น มันอยู่ตรงนั้น
เอา อยู่เลิกก็อยู่เลิกซั่น
อยู่ลึกดู แดด
ไป พ่อใหญ่เอ้ย
แดดกำลัง
สู้ไป แดดกำลังพอดี อู้
อันนี้ฝรั่งเนาะ เจ้าเรื่องมันทำ
น้ำตื้นเหรอวะ
แล้วมันบุกลงเลย บุกลงแฮง
อ่ะ มาจวด ครับ
อู้ มึงกุ้งมาเล่นบ่มึง จวด เช้าเลย
สิคือคือบ่คือครับ เบิ่งหน้ายิ้มได้ไหม หากินไหม หากินจะได้หน้าบูดอยู่ โอ้ย หมู่เขาเลย
มันสิมา
เลาะมันสิมานบ่นี่
มาน 100%
เอ้า มานกับมาน
แต่ว่าหามาหาอยู่หากินนำข่อยแล้ว
เออ มานครับ
บ่ยาก เขาบ่ยาก
ไปหากิน
จวด อ้าว โอ้ ครับ บางนี่คืออยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง
เออ
นี่ครับ
เออ
กุ้งได้กุ้งไหม
เอายกวับ มันสิไปไสอะ ปลาแซลมอนนี่
มีดอกแซลมอนนี่
บ่มีบ่
มีดอก มีแต่กุ้ง โอ้ ล็อบสเตอร์ก็มี มีแต่กุ้งฝอยวะ
แล้วเอาหมู่ไปเอา มันไปเอาหนองใด มันลงที่มันลงให้กินให้หมู่เฮาเบิ่งน่ะ
เขาคือบ่โทรมาบอกเฮาได้วะ
เนาะ
เนาะ ใครฮู้ก็บอกกันเด้อครับเด้อ
เฮาอยากอันกุ้งใหญ่ๆ คือเขาจนมาหามันไม่คือมีแต่กุ้งน้อยวะ
เออ โอ้ย ดวงของเฮาอะ
โอ้ย ดวงเฮา ดวงเบิ่ง
บุญมาวาสนาไม่มี
เนาะ
หมู่นั่น หมู่กุ้งตัวอยู่
ดวงของเฮาบ่มีนำเขาบ่
บางละซ้ำนี่ก็เอาไปก่อน กินแต่ตัวน้อยๆแหละบ่
กินน้อยเพิ่น
เอาหมู่ไปเอาก่อนก็บ่บอกว่ามันอยู่หนองใดเว้ย
แม่นแม่น
จะได้สินำหาพ่อนี่ ได้แต่ตัวน้อยๆ
โอ้ โอ้ คักเลยวะ
เอา
นี่
จับจับจับ
เลย
จับนี่ก็เอาไปทีละน้อยทีละน้อย
รอมันเบิ่งก่อนเนาะ
ลองเบิ่งตอนนี้
ครับ อันนี้ก็เรื่อยๆ ครับ
บั้งที่สาม
ครับ
บั้งที่สองผ่านไปกำลังจะเข้า
ครับ เบิ่งอาจอยๆ นี่มันเฮ็ดคือบ่ เบิ่งมันเฮ็ดท่ามันลากกุ้งครับพ่อแม่พี่น้อง
มันสิตายห่าแล้วครับ
เด็กน้อยบ้าน
โอ้ย ลาก
ดังดอกนี่จังซี่
เอาไปของสุบรอดอยู่เนาะ
ตู้กระจอยครับ ใส่ผ้ายีนลงน้ำมันสิไปได้บ่นี่ ตายน้ำซะเนาะเนาะ
กางเกงก็พอแห้งแล้วครับ ตอนนี้
ครับ โอ้ เขาพ่อใหญ่นั่นก็สู้คัก สู้เพื่อ
จอย
สู้เพื่อของเขาเด้ เฒ่าพ่อใหญ่นั่น
ลากจอย
บ่
โอ้
คือ เอ้า บั้งนี่
อ้วน
บั้งนี่คือสิคักครับผม
คักอยู่
ครับ
น้ำมันนี่บ่ค่อยฮ้อน
โอ้ มันดิ้นบ่ กระตุกบ่ จิกจิกบ่
มันบอกว่า โอ้ย ถึกแล้ว ถึกแล้ว มันบอกว่า
เอา มันบอกว่าถึกแล้ว ถึกแล้ว ก็ถึกแล้วฮะ
ลองเวิร์ดไหม มันเป็นหู
หูได้เนาะ
บ่เป็นหยังครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ
มื้อหลังเขาว่าหมู่เฮามีทุนก่อน หมู่เฮาจังซื้อ
ไปสิบริจาคแยงก็บริจาคได้เด้อครับ เพราะทีมงานนี่ลากจนแยงมุ่นแล้วครับผม
ถึกใหม่ก็มาเศร้าเลยครับ ลากไปถึกใหม่เลย
ลากอย่างเดียวครับผม ทีมงานนี่
บ่ตรงนี้ครับ เอาสมาสร้างรุดได้ขึ้นละ
โอ้ครับ เก็บได้เสาครับ เสาผู้ใดนี่
เสาลำไย
เสาข่อย
ฮะ
เสาลำไยเขาสิสร้างเฮือนเขามาลอยไปน้ำลำลอยมัน
เอาที่มึงเอาไปมัดให้
เออ
เอายกขึ้นไปอยู่
อ้าว จวด เบิ่ง เบิ่ง บั้งนี่ บึ๊บ ขึ้นเบิ่ง เอ้ย โอ้ย
ล็อบสเตอร์คักมื้อนี้
อุ้ย บ่อยากเว้าครับ อยากเดาหลายกว่าครับ พ่อแม่พี่น้อง บั้งนี่คักเลยครับ
ปลากระเป้า
เกิดฟ้องด้วย
ปลากระเป้า
ช็อตนี้หลายเลยว่ะ
เออ ช็อกเกอร์ก็มี เออ สระนี่ค่อยเลี้ยงไว้ดี กินขี้ซากค่อยเนาะ
บ่มี เฮ้ย คือแซลมอน โอ้ย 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 หาวเอ้ย เต็มที่เลยว่ะ
เหยียบปลาคอ
โอ้ย
แซลมอนหาเต็มที่
เอ้ย ปลาแซลมอนเต้นออกแยงเลยว่ะครับ
เต้นออกหรือว่าเหยียบเอา
เต้นออก
โอ้ย นี่คักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปลาสิได้แซลมอนจักเทื่อกับจักแน่ก็จักหน่อยก็ ครับ เออ บั้งนี่
มาแล้ว คือบ่ครับ เสื้ออาจารย์โคกบ่มีผิดพลาด
บั้งนี่คืออยู่
โอ้ครับ โอ้ บั้งเดียวครับผม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กุ้งคักๆ ครับ กุ้งอีหลีอีหลอครับ กุ้ง
เก็บมือ
กุ้งคักๆ เลยครับผมนี่
เล็กจับกุ้ง
ครับผม เดี๋ยวเก็บกุ้งก่อนครับ
จับกุ้งไว้ค่อยจับมา
ครับ
เป็นยังไงมันไม่เทินหลากหลากไม่ได้หลายเลยนะ
เก็บมาใส่กับกระเป๋งครับ โอ้ คัก
เดี๋ยวปล่อยมาทางนี้เลย
ครับ ผลงานวันนี้จะเป็นหมู่หรือเป็นจ่าครับ เดี๋ยวสักครู่รู้กันครับผม
เป็นตาม
อย่างน้อยฮู้กันครับ เป็นหมู่หรือเป็นจ่าครับผม มาเรื่อยๆ ครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย ครับ ครับ มาเรื่อยๆ ครับผม เอามา ครับ สิเป็นหมู่หรือเป็นจ่าครับ สิอยู่สิไปครับผม สิพอได้ป่นหรือสิพอจังได๋ครับ สิหากินหมานพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่บ่ครับนี่
ครับ มาอยู่คันว่าถึงตัง
อ๋อครับ จะเบิ่งครับ สิพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่นำเขาบ่นี่ครับ บ่กล้าเอาเมียกันย้อนจังซี่แหละครับผมนี่ บั้งนี้เป็นบั้งทดสอบครับ
นะ เจ้าเบิ่งแต่ปลามันเต้นให้เจ้าเบิ่งมันหยัง
แม่นติ ปาด คักแท้ๆ เพิ่นว่าจังซั่น อ่ะ มาเลยพ่อใหญ่
นี่ละ นี่ข้างหน้านี่ละ
สิพอได้ลูกได้เมีย สิพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่กับบัดนี้แหละครับ ฮู้กันครับผมมื้อนี้แหละ
แล้วตั้งนี่
อ๋อ เอาจังได๋
คักเลย
อ๋อ คักกะคักเพิ่นว่า มันสิ
เสื้อคอย คอยเรียนมา
โอ้โห เสื้อเพิ่น เพิ่นเรียนมาเพิ่นว่า
มาโรงเรียนไหนเนาะ
หนีโรงเรียนเก่งโพดครับผม เสื้อคนหนีโรงเรียนสิคือบ่ครับผม
เก่งกว่าครู
เสื้อคอย คอยเรียนมา
อู้ อู้ จวดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้า เอ้า เด้อดังเด้อ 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 ฮึบ ฮึบ เฮ้ย
น้ำขี้
โอ้ โปรตีน
โอ้ย ครับผม
โอ้ย บ่ได้อีหลี ตะกุ้งล็อบสเตอร์เจ้านี่
บ่ได้ล็อบสเตอร์อีหลีครับผม
จับขี้ออกวะ
เอาบู บู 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 บู
กำขี้ดีกว่ากำตดเด้อ
ปลาบู ปลาบู โอ้ย ปลาบูครับผม โอ้ แยงขาดครับผม
แยงขาดหลายนี่
ครับ โอ้ หมู่เขานี่ เอาแยงมาขาดมาเล่นตัวนี้ ไป โอ้ พ่อใหญ่นี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่อยู่ครับ พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียอยู่ครับ โอ้ คืออยู่ คือของเพิ่นอยู่ครับผมนี่ อ๋อ คือ อ๋อ ครับ โอ้ แน่นอน แน่นอน แน่นอนครับผม ครับ ถึก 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 เอา เก็บ